เพราะว่าอยู่มาจากประเทศต่างประเทศเลยค่ะ ไม่ใช่คนไทยของเรานะครับ
เพิ่งลงเครื่อง
Music ค่ะ
มา
จินนี่จ้า
พันพันราตรีที่จะนี้ไม่เจอใครๆไม่เคยได้ไปที่ไหนไปกับใครไม่มีไม่มี โอ้ยทำยังไงแต่ใจละสิละสิที่นี้ต้องเป็นอย่างนี้ฉันห่วงเธอจริงๆจริงๆ โอ้รามาซิงแต่ยังมา sing a song I hear come here อยู่แล้วไม่ต้องชวนกันมากันมา ให้เรามีเออกับจูเลียตยังมามองตาแค่เธอคนเดียวอย่าช้ารีบออกมาจากในตะเกียงออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เฮเลเลวังกาเฮเลเลวังกาจินนี่นะจินนี่จ้าออกมา เฮเลเลวังกาเฮเลเลวังกาจินนี่นะต้องมานะฮ่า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  จินนี่มา จินนี่มาเธอ โอ้จินนี่จ้านี่นะใครมารอมารอพวกเราก็อยากจะขอได้เจอเธอมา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  นานมาสักทีได้เจอกันเฮเฮฮาฮาถ้ายังไม่ออกมานะฉันจะถูถูถูตะเกียงออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เฮเลเลวังกาเฮเลเลวังกาจินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา เฮเลเลวังกาเฮเลเลวังกาจินนี่นะจะมานะ ออกมานะเธอนะเธอก็ฉัน
ยำแซ่บต่อค่ะ ยำแซ่บต่อเพลงนี้ล้านวิวค่ะจัดไปค่ะ มาเลยค่ะต่อเลยค่ะคุณตีค่ะเมลอนเมลอน ชดเชยใช่ไหมคะ มีชดเชยไหมคะ ไม่ชดค่ะเลยนะคะเมลอนเมลอนเลยมาเลยค่ะ
เพื่อนฉันคนนี้มันชื่ออีเมอะหอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเพียวออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่ขวดเดียวเอาละคืนนี้มีเจ็ดตุ้มเล็งแน่ๆเชียวสักเดียวไปแล้วมันลังพันลันพันพันมาบอกคืนนี้อยากได้แฟนมามีต้องทำยังไง คนหลังก็มาคนที่ก็มาทำไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นอยู่แล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเขาสู้เขาสู้เขาเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยอย่างนี้สิเว้ย
ยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนอะ เมาแล้วก็เรื่องเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเมช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูร้อนตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็ฟังดูอะไรอยู่อีกไม่รู้เดี๋ยวเอาเหล้าเพียวราหูอีกหรือปักหรือดีไหมเมื่อวานเพิ่งร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอา เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมา ผมชอบหมา คุณชอบไหมอ่ะ ไม่ได้เป็นหรอกตองสิฉอยเวลาแทงนุกอะผมก็ใสอะเวลาไปเจอเมลอนอะผมอยากกดอะทำไมถึงกดไลค์อะชวนจ้าขั้นหูดูจ้าทิ้งจ้าสักทีได้ไหมอะโอ้ยทิ้งน้องน้อยอะเสียวท้องน้อยผมนับแบงค์พันไม่ได้นับแบงค์ร้อยอะเมลอนเอวมันกันลิฟกับออยอยากจับเมลอนมาซอยอะแล้วก็หั่นแล้วก็หั่นแล้วก็ซอยอะเซเล็กกับปอยเซเล็กกับปอยปิงกี้เน็ตอะเป็ดยีนี่เมลอนกดซอยผมรักเมลอนอะเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 อีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ แม่แป้งมาแม่แป้งมา แม่แป้งเรียนเชิญค่ะ ชอบมากเลยอ่ะแม่แป้งไหวนะ standby แถวตรงลูก มาล่อนอีกรอบหนึ่งไหมแม่คะได้ไหม
แม่ติ๊กจ๋าแม่ติ๊กขออนุญาตปิดม่านแป๊บหนึ่ง
จ๋าจ๋า อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเอาอย่าปิดม่านนะคะ
ขออนุญาตปิดม่านสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะให้สาวๆเมลอนได้แนะนำตัวเองแล้วหรือยังคะเนี่ย ยังเลยให้ซักซ้อมนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเซตนักแสดงของเรานิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่คะจับรางวัลดีกว่าไหม อ้าวพี่อาร์ม นิดหน่อยค่ะขอรางวัลนิดหนึ่งระหว่างรอคุณเมลอน มา โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ คนที่เขามาวันนี้คนแรกเขาอยู่ไหนคะเขามากับดวงจริงๆน้องกรณ์ค่ะ น้องกรณ์อยู่ไหนจ๊ะ เรียนเชิญคุณยายรับรางวัลเลยค่ะคุณยายน้อง มาเลยค่ะ ขออีกขออีกขออีก ทีนี้ มา อุยตายละ คนนี้แซบซะด้วย ชื่อมียอหญิง เป็นชื่อเล่น ไหนใครลูกสาวเราชื่อมียอหญิงเป็นชื่อเล่นยกมือสูงๆแล้ว ใครคะ ใครคะ มียอหญิงนำหน้าเลยยาอะไรคะ ข้างหน้าเขาบอกยาย่าแต่ทางยาย่ายังไม่ทราบเลยยาย่าอยู่ไหนจ๊ะ ยาย่าจ๊ะอ๋อคุณยายคุณยายมาก่อนที่รัก จำไม่ได้ตกใจหลานเต้นแซ่บไปหน่อยจ้า มาจ้ะ สวัสดีค่ะคุณพี่คุณพี่เป็นอะไรกับคุณยาย่าคะ คุณย่าอะไรทำไมยังสาวยังสวยแบบนี้เส้นนี้ขอแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอมอบรางวัลให้นะคะ ขอบพระคุณค่ะขออนุญาต อีกอันนึงเลยเหรอ แหมก็เหลือเผื่อข้างหลังเหอะเขาตาหวานกันหมดแล้ว แป๊บหนึ่ง แป๊บนะ อู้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 เจอแม่ โอ้โห ไม่รู้เขายังอยู่หรือเปล่า รู้แต่ว่าเขาชื่อโม โมอะไรล่ะ โมอะไรจ๊ะ โมอะไรจ๊ะโมอะไรจ๊ะอยู่อหนึ่งด้วยโมอะไรจ๊ะ ถ้ามั่นใจใช่ฉันลุกเลย เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บโมกุลค่ะ อยู่ไหนจ๊ะ โมกุลอยู่ไหนคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ มาค่ะมาค่ะ ท่านนี้ เป็นอะไรกับน้องโมกุลคะ คุณป้า จะสวยเกินไปไหม จะสวยเกินไปไหมคะคุณป้าโมนิดนึงคุณป้าบอกนิดนึงขอบคุณมากเลยค่ะมองกล้องนะคะคุณป้าคนสวย โอเคค่ะทีนี้พร้อมจะชม พร้อมจะมอบสิเนาะของรางวัลให้กับลูกสาวสุดแซ่บพร้อมแล้วนะคะเปิดม่าน เดี๋ยว ม่านไม่เปิดชาวนาก็มารอแล้ว เอาละค่ะ พี่ตีค่ะ ขอเมลอนเต้นฟรีสไตล์อีกสักติ๊กหนึ่งค่ะ อ้าว เมลอนไม่ปล่อยง่ายๆหรอกพร้อมไม่พร้อมแม่แป้งไม่นำจ้ะ ของอย่างนี้มันต้องเข้าเส้นแม่แนนใช่ไหมมันต้องเข้าเส้นมันต้องเข้าเส้น เอ๊ะขอเมลอนค่ะ พร้อมไม่พร้อมมาลูกหญิง แหมใส่ทองกันอารารามชนะจ้าห้องนี้ หนูนะพร้อมแต่พ่อตีหนูไม่พร้อม เอากดดันกดดันยังอีก อ้าวเต้นเองไม่ต้องตกใจเต้นเองเลยค่ะ ลุยไปไปไปเต้นเองไป
เพื่อนฉันคนนี้มันชื่ออีเมอะหอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไปกินเพียวออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่ขวดเดียวเอาละคืนนี้มีเจ๊ตุ้มเล็งแน่ๆเชียว เที่ยวไปแล้วมันกำลังวันแรงแรงแรงมาบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง คนหลังก็มาคนจริงก็มาไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นอยู่แล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยอย่างนี้สิเว้ย
โอ้โห
โอ๊ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนอะ เมาแล้วก็เรื่องเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเมช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูร้อนตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็ฟังหูอะไรอยู่อีกไม่รู้เดี๋ยวเอาเราเที่ยวร่างกูอีกลึกปักลึกดีไหมเมื่อวานเพิ่งร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้
วันนี้เมลอนแค่นี้แล้วเอาปรบมือ ของแท้ไม่ต้องเต้นน้ำมามอบรางวัลเลยค่ะ อย่ายั้งมืออย่าเบามือค่ะของแท้ค่ะ แม่ บอกคำเดียวค่ะแม่ติ๊ก งานเดบิวต์เกาหลีต้องเข้า ไม่แน่นะยืนในนี้ลิซ่าคนที่สองคนที่สามใครจะไปรู้
เราวาดจินตนาการสร้างสรรค์ให้ลูกของเราได้ค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนะคะ ห้อง ICU โรงพยาบาลบางบ่อนี่รู้สึกเดี๋ยวรางวัลเขาแน่นนะคะรางวัลเขาแน่นนะคะ โอ้โห แม่ติ๊กบอกเลยชุดนี้คุ้มแม่วันแจกทองคนละเส้น ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
ที่ยังไม่รู้นะเป็นใครบ้างนะ
เดี๋ยวมาเต้น
ยังไม่ลงนะ
เอารางวัลให้ใครอะ มาตินตอนนายจองโต๊ะนายก็เลือกโฟกัสนะ
โอ้ไอ้บ้านนี้เลือกใครอ่ะ
เดี๋ยว ขึ้น ไปมอบ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาข้างรักค่ะคุณติ๊ก
ใครคะ
เขาข้างรักโอ้โห
ภาพนี้ต้องเก็บไว้ภาพนี้เก็บ
เกินไป เอา ข้างรักข้างรักละหนึ่ง โอ้ยไอ้หนุ่ม
ภาพนี้เก็บไว้ค่ะ
เขาบอกว่าแม่ติ๊
อันนั้นเกิน
กมี story
จ๋า
เขาไปเคาะห้องธุรการเขาถามว่าจัดโต๊ะจีนหรือยัง ทางเราก็บอกกำลังเขาบอกเขานั่งกับโฟกัสนะ เขาแทงเรื่องมาคุณแม่รู้สึกยังไงที่ลูกชายข้างรักคะ คุณแม่พร้อมไหม
เขาบอกว่าเพื่อนกัน
เฮ้ยเขาบอกว่าเพื่อนกันแม่บอก เพื่อนกันเนอะ
เพื่อนกัน
เดี๋ยวแม่ติ๊กแก้ข่าวแม่บอกว่ามีแฟนคนเดียวนะดา
อ้าว
โฟกัสเป็นเพื่อนกัน
ขออภัยค่ะ
โอ้ย ความรักช่างซับซ้อนเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
แม่ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่แม่เขาบอกเพื่อนกัน แต่โฟกัสอะของจริง
ยังไม่อยากชื่อเลยค่ะ
โอ้แนะนำตัวนะอย่าเพิ่งพาลงอะอย่าเพิ่งพาลง มารู้จักกันหน่อย
ตัวมารู้จักคนแรกเลยไหมตุ๊กขามาคนแรกชื่อน้องอะไรคะลูก
เอาตรงนั้นเลยใช่ไหมคะเอาตรงนี้ก่อนนะมะ
ใช่เลยจ้ะ
ไม่ใช่ตรงนี้ก่อนนะคะ
ใช่เลยค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
อยากไปให้เลยค่ะแม่ตุ๊กขาเพราะช่วงนี้พวงมาลัยเยอะค่ะ
ปานอินค่ะ
น้องอะไรนะคะ
น้องดาริสาปานอินค่ะ
อยู่ห้องไหนคะ
อลิสาปานอินค่ะใช่ค่ะอลิสาคนสวยค่ะ
อนุบาล3ใช่ไหมคะอนุบาล2อนุบาล3ลูก
บานสาม
นึกว่าเลยอนุบาล3
ค่ะน้องอลิสา
ต่อไปค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อน้อง
เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงกายพัฒน์หานรัตน์ค่ะ
ค่ะน้อง
โฟกัส
โฟกัสสรุปแล้วเป็นอะไรกับมาตินน่ะ เป็นเพื่อนหรือเป็นกุ๊กกิ๊ก อ๋อไม่ให้คำตอบค่ะดาราเขาจะไม่พูดเยอะ
ให้คิดไว้
คิดไว้
จุด
มาจ้าลูกหญิง
เอาดอกไม้ลงนิดนึงลูกเอาดอกไม้ลงนิดนึงบังหน้าตัวเอง
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุธาสินีเติ้งค่ะชื่อเล่นชื่อน้องพาขวัญค่ะอยู่ชั้นอนุบาล3ค่ะอยู่ห้องแม่วัน
โอ้โห
จบหรือยังคะเอาโรงเรียนด้วยไหมคะ
โปรโมทละกันมาจ้ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงมาเรียกาการดีชื่อเล่นชื่อน้องเบลค่ะชั้นอนุบาล3ค่ะอยู่ห้องแม่วัน
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงลาดาภานุสายรัตน์ชื่อเล่นชื่อน้องอัญชันค่ะหนูอยู่ชั้นอนุบาล3ห้องแม่วันค่ะ
ค่ะ
วัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพานิจศรีชื่อเล่นชื่อน้องใบหม่อน อยู่ชั้นอนุบาล3อนุบาลพันตีลมยาค่ะ อยู่ห้องแม่วันค่ะ
โอ้โห โปรโมทโปรโมท
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวนิดาสิงห์ชื่อเล่นชื่อน้องยาย่าค่ะ อยู่ชั้นอนุบาล3ค่ะ อยู่ห้องแม่วันค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณชยานธีรภพศักดิ์ชื่อเล่นชื่อน้องวีนะค่ะ อยู่ชั้นอนุบาล3ห้องแม่วัน
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุญพรบัตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำมนต์ค่ะ อยู่ชั้นอนุบาลห้องแม่วันค่ะ
คนต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพาขวัญจันทลิมา ชื่อเล่นชื่อน้องเพลงค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลทิพย์สหวัฒนชัย ชื่อเล่นชื่อน้องจินจินค่ะ อยู่ชั้นอนุบาล3ค่ะ อยู่อนุบาลพัตตีลมยาค่ะ
ขอบคุณค่ะที่โปรโมทค่ะตบมือดังใช่นะ
หนูชื่อเด็กหญิงภัทรธิดาคอยสิงห์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องนันดาค่ะ อยู่ชั้นอนุบาล3ค่ะ อยู่ห้องแม่วันค่ะ
นาดายังคุยกับมาร์ตินอยู่เปล่าวะ
สวัสดี
ค่ะ
เล่นชื่อน้องแบมแบมค่ะ
โอ้โห เก่งมาก คนสุดท้ายค่ะ มาเลยค่ะ ลุย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องจอยค่ะ
เอาเยี่ยมมากเลยค่ะกอย่าใช่ไหมคะ โอ้โห กอย่า โอ้โห ท่านผู้ปกครองค่ะ แนะนำตัวเองก็ได้ด้วย ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งก่อนลงจากเวทีค่ะ ลูกสาวจ๋า ลงจากเวทีไปอยู่กับแม่แป้ง ฝากเงินกับแม่ตุ๊ก หยอกเล่นหยอกเล่น คุณพ่อคุณแม่รบกวนมารับรางวัลคืนก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องมีโชว์อีกหนึ่งโชว์นะคะ ขออนุญาตลำดับ sequence ให้ทราบก่อนว่า จบโชว์ผู้ชายจะมีโชว์ภาษา